สบายดีมื้อนี้มาพบกับพวกเฮาช่อง
สบายดี
The King ก่อนอื่นเลยขอแนะนำตัวก่อนเพราะว่าช่องเฮาเป็นช่องที่กำลังเปิดใหม่
The King
ทุกคนอาจจะยังบ่เคยเห็นแต่ก็บ่เคยคุ้นหน้าคุ้นตา แนะนำชื่อกันก่อนชื่อหยังเจ้า
อ่าข้าพเจ้าชื่อไส้เนาะ
ข้าพเจ้าชื่อทุ่งเนาะแต่ก่อนอื่นก่อนสิไปเบิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลาที่พวกเฮาอัพคลิปลงใหม่เฮาสิแม่นหยังมื้อนี้
นี่
ทุกคนว่าคิดว่าแม่นหยัง
อย่าเป่าคิดเด็ก
บ่ต้องคิดไปไกลบ่ต้องคิดเด้อเฮาสิแม่นหยัง
เอาสิมาเอาเฮาสิมาเหตุการณ์ทดลองเนาะคือเอาถุงยางยัดใส่
เฮ็ดจั่งใดนี่ จะใส่หูลัง
หูดัง
แล้วสูบดึงออกทางปาก แต่ว่าขอเตือนไว้ก่อน เด็กน้อยหรือว่าผู้ที่ผู้เฒ่าบ่ถึงการห้ามลอกเลียนแบบเพราะว่ามันอันตราย ลองเบิ่งเจ้า
เอา
ทีมของบ่ได้ใช้ไผสิเอาเข้าได้ก่อน มา มือกล้องมือกล้องยามมาไกลๆเห็นอยู่บ่ยามมันบ่แจ้ง <laughs> สิไล่อยู่บ่นี่มันสิไล่อยู่บ่
เอาใจช่วยเลยเด้อ
ขอเจ้าขอก่อน ขอเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์เบิ่งเด้อ บ่เข้าสิเข้าอยู่บ่วะ
มันบ่เขา
ออกแล้วเขาขวได้แล้วโอ้ยซ้ำทีเดียวกูสิตายก่อนแล้วโอ้ยเอ้ย
โอ้
เอาแม่เจ้า
บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว
ไว้ข่อยแล้วแล้วสู้เลยกล้องเห็นน้ำเนี่ยตีมันกบเลยอยู่
มันบ่ไล่มันบ่ไล่
ได้ข่อยยังเฮ็ดได้เจ้าไม่เบิ่งเนี่ยเจ้าไม่เบิ่งเนี่ยกล้องเบิ่งดีๆเด้อเบิ่งดีเด้อตามศพขวดตกกล้วยแกไหมบ่วะบ่ไหวเด้อเออเออ
โอ้
เออ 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 เฮ้ย นี่ข่อยยังเฮ็ดได้
โอ้ บ่เอาแหละ
เออ เจ้าเฮ็ดได้ก่อนบาทหนึงข่อยเฮ็ดได้สองแล้ว ช่วย
มันบ่มันบ่เข้า
เฮ็ดเต้เฮ็ดเอาเข้าดิดิ
มันบ่เข้า
เข้านะ สูบข่อยแง่งดิ สูบเข้า สูบ สูบเข้า
ตันมันตัน
เว้ยบ่ตัน
บ่ได้บ่ได้
สูบเข้าเบิ่งเบิ่งข่อยสิเอาเข้าเอาเข้าให้
โอ้ย
บ่จะสูบเข้านี่ ยัดเข้าไปเบิดในลายกูตี้ยัดเข้าในลายก่อน
มันตันเลย
บ่ตันนะ อันนี้ก้อยตีแทงเขา สูบมันแห้งตีอัดผู้ดังเขาเออ ทางเขา <laughs> ไล่
บ่ได้
ได้นะ
หูจุดหูจุดอึบ่แหละ
ได้
บ่ป้าจะได้ผู้เดียวซะ
ถ้าจะบ่ได้ผมก็บ่ป้าให้ปิดผมบ่ปิดคลิปนะ คลิปแรกเลย คลิปแรก
คลิป
คลิปแรกนะท่านผู้ชม ช่วยเป็นกำลังใจเพิ่นแหน่
คลิปแรกเห็นกูปานนี้เนาะ
ตายเลยนี่
มันบ่เข้าอีดี
เขา
เป็นน้ำดังกูไปจ้ะ
ยัดเขาแห้งตี ยัดเขา
โอ้ยดินพี่เดชเลย
เขาเขาเขา
มันบ่ได้
เขานะ เจ้าเขาไปเรียกจบคลิปเลยปิดคลิปเลยบอกตามจบปิดคลิปเลย
กูว่าคลิปใหม่เนี่ย
เขานะ
มือกูจนเหมือกไปเลยเนี่ย อยู่ซื้อมาดีทุกอย่าง มันบอกออกมันบอกเขา เนี่ย
เขา มันเขาเด้อจะไปดึงมันออกมาคืนมันเขาเลย
มันบอกมันบอก
เขาค่อยนี่กันยังไงสองเถื่อพุ่นค่อยจิ้มได้นี่นี่ของข่อยนี่ไปใส่ได้นี่
ห้านาที
โอ้ยังรู้อะไรวะ
บ้าดิ สูบเข่าเบิ่ง เขาถามเบิ่งอยู่ เขาเขาเขาเอาไหม จะเสียดออนได้นะ มันยัดอันนี้ว่ายัดเขาดีแท้
มันเป็นอย่างนั้น
ยัดเขาแง่งเต้ มือกล่องซูมมาไกลๆบ่มือกล่อง ไหนอ่ะ
ขอยอมขอยอม
ยอมมันบ่
อ๋อขอยอมขอยอม
ขยอมคลิปหน้าคันมาถึง บ่ขอหลายจัก ร้อยหรือสองร้อยวิว สิเฮ็ดคลิปแปลกๆอีกให้เบิ่ง สิเฮ็ดหยังคลิปหน้า สิเอาแบบใด
ตัวนี้ก็ยังบ่ฮู้เนาะก็ขอ
ถ้า ถ้าว่าถึถึง วิวประมาณร้อยหรือสองร้อย หรือหลายกว่าหั้นก็ดี สิสูด เฮ็ดหยัง
ก็
สูดผงหยัง
ปรุงหยัง
เอาอันนั้นบ่ เอาผงมีบ่มาสูดใส่หูดัง
บ่ก็
ผู้ละบาท ถามมันถึง
ได้ได้ขอแก้ตัว
ฮับปากเลยเด้อ ถ้าว่ามันถึง สิบ่พลาดสิพากันเอาผงมี มาสูบเขาดัง แต่สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ